สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆมาต่อ ภาษี มาดูกันครับว่ามันต่อง่ายนิดเดียวเองหลายคนคิดว่ามันยุ่งยากนะครับ เราซื้อแค่พรบแถวบ้านเรานะครับ สะดวกซื้อตรงไหนก็ซื้อได้เลยครับ ไม่กี่บาท พรบรถยนต์นะครับ ซื้อเสร็จแล้ว ฉีกหางพรบแนบกับสำเนารถของตัวเองแล้วถ่ายสำเนารถ แล้วก็แนบไปด้วยกัน แล้วมาถึงขับรถมาถึงขนส่งใช่ไหมครับ วิ่งเข้า เลื่อนล้อต่อภาษีครับได้ทูครับ เอาถึงแล้วถึงคิวเราแล้ว เท่าไหร่ครับ
1,076 บาทครับ
ครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับ ไม่ถึง นาทีครับ เนี่ย ไม่ถึงนาทีครับ การต่อพรบ ค่าใช้จ่ายการต่อก็คือ 1,076 บาทนะครับ 1,076 บาท แต่ผมอะไปซื้อพรบแถวบ้านไง มันพรบแถวบ้านผมซื้อมา500เท่ากับต่อ 1,500 1,576 บาท 1,576 บาท โอเค รู้เรื่องนะครับ ภาษีพรบ ไม่ได้ต่อยากนะครับ